เบิ่งหน้าข้อย สวัสดีค่ะ เบิ่งข่าวแล้วข้อยก็หน่าย แม่ทิ้งลูกไว้อยู่ บขส. บอกว่าเดี๋ยวพ่อมารับ โอ้ เป็นจะ หมู่เฮาเจ้าข้อยกล้าทิ้งลูกน้อยบ่ 7 ขวบ 7 ขวบ ทิ้งลูกน้อย 7 ขวบไว้อยู่ปั๊ม บขส. ตอนแรกทุกคนว่าแม่ลืมหรือเปล่า เลยติดต่อหาโชเฟอร์ สรุปว่าบ่ได้ลืม แต่ว่าได้มีการทักแชทบอกพ่อบอกหยังของเด็กน้อยแล้วว่าเด็กน้อยอยู่ บขส. นี่ให้มารับเนาะ แต่ก็คิดเบิ่งแหน่ล่ะว่าเด็กน้อย 7 ขวบทิ้งไว้อยู่ บขส. อะ ถ้าสมมุติว่าทุกคนบ่ได้เบิ่ง ทุกคนบ่ได้ให้ความสนใจอะ แล้วเด็กน้อยเกิดแล่นใส่รถใส่นั่นใส่เรือมา ตัวเองจะบ่รู้สึกเสียใจบ้างหรอ ที่ว่าปล่อยทิ้งลูกไว้คนเดียวอะ เป็นหมู่เฮาเจ้าข้อยบ่กล้าปล่อยทิ้งไว้ดอก อย่างมากก็ต้องรอให้พ่อเขามารับออกจากมือเฮานั่นแหละ เฮาจั่งสิกล้าปล่อยลูกไป อีกอย่างหนึ่งก็ต้องบอกลูกให้ชัดเจนนำว่า อิหยังยังไง บ่แม่นว่าลูกออกมาถาม "อ้าว แม่ หนูอยู่ไส จั่งซั้นจั่งซี้" ดีนะเด็กน้อยมันไม่ได้เศร้า บ่ได้อิหยังจั่งซี้นะ มันบ่ได้เป็นหยัง แล้วมันก็เป็นเด็กที่อยู่ง่าย หาลองคิดถึงลูกหลานเฮาแหม คันเป็นจั่งซั้น โอ้ย ไห้สนั่นฟันเฟียดแล้ว บ่ได้อยู่ บ่ได้เซาดอกจั่งซี้อะ ก็ยังดีอยู่ที่ว่าครอบครัวของพ่อเขาอะ ติดต่อได้ไว แล้วก็มารับเด็กน้อยได้ค่อนข้างไว แล้วก็กลับไปหาพ่อของเขา แต่ว่าผู้เป็นแม่ติใจดำทิ้งลูกไปได้จั่งใด ถ้าสิให้พ่อหรือพ่อแม่ญาติพี่น้องฝ่ายชายเลี้ยงดูก็น่าสิเว้ากันแบบดีๆ แล้วก็ยกลูกยกหยังให้เขาไป บ่แม่นว่าไปทิ้งลูกไว้อยู่ บขส. บขส. ทิ้งลูกไว้ตามจุดสาธารณะแบบเนี้ย แล้วถ้าเกิดเจอคนบ่ดี เจอคนแบบวิปริตที่ว่ามักอันนี้อันนั้น เด็กน้อยสิเฮ็ดจั่งใด พยายามออกข่าวออกหยังไล่หลังมา สิบ่รู้สึกเสียใจแหน่บ่ที่ว่าทิ้งลูกไว้แบบเนี้ย อันนี้ก็ยังเป็นความโชคดีของเด็กน้อยอยู่ที่ว่ามีพ่อค้าแม่ค้าขายของเพิ่นใจดีเบิ่งแยงไว้ให้เนาะ โอ้ย สังคมแปลกๆ เห็นแล้วก็เมื่อย เห็นแล้วก็หน่าย ท้อแท้ในหัวใจ ลางเทื่อถ้าบ่พร้อมก็บ่ฮู้ว่า เฮ้ย บ่อยากเว้า เพราะว่ามันก็บ่ฮู้ดอกว่าเขามีปัญหาอิหยังกัน หรือว่าเขาเป็นยังไง การเป็นแม่อาจสิคิดว่าเป็นเรื่องที่ดี แต่ว่าสำหรับสายตาคนอื่นอาจจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างแย่ เรื่องแบบนี้ค่อนข้างแย่อยู่ ค่อนข้างหดหู่ใจแหน่อยู่ หดหู่ใจกว่าข่าวยาเสพติดอีก เพราะมันเหลือโตนเด็กน้อยเนาะ